ทางนี้แต่งตัวพราหมณ์บ่ทันแล้วอยู่ครับนี่ครับ
ยังหาได้คือให้
พราหมณ์วัยรุ่นเนาะ พราหมณ์สมัยเก่า พราหมณ์รุ่นใหม่ ไอ้พญาพราหมณ์ครับ ขอจักไลค์นะครับ ขอจักไลค์นะครับ โอเคครับ โอ้ นี่ พราหมณ์สมัยใหม่ครับ ฮู้จักไลค์
ใส่แค่เราใบพอ ใส่นั่งยาง พราหมณ์ใส่นั่งยาง
รองเท้าสุดๆ เลยครับเนี่ย
บ่ใส่
ตั้งใจเด้อ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เป็นบุญเป็นกุศล
ขอต้อนรับเข้าสู่
ปีละครั้ง เอาบุญมหาชาติ บุญผะเหวด ถือว่าเป็นประเพณีอีสาน
พิธีการเชิญพระอุปคุตนะครับ เชิญ
แถวทางบ้านอาตมา แถวบุรีรัมย์นี่ ส่วนมากนี่สิบ่ค่อยได้เอาปานใด
เป็นคิวของทางวัด
เพราะว่ามาเห็นแถวร้อยเอ็ดนี่ รู้สึกว่าเอาตามประเพณี
บ้านเทอดไทยหมู่ที่ 1 อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด
ฮีต 12 คอง 14 อ่ะ ต่อไปก็ตั้งอกตั้งใจ
นี่พระคุณเจ้าจะทำการแหล่อัญเชิญผะเหวดเข้าเมืองนะครับ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต
หลายพอสมควรนะครับ
อะระหะโต
สวัสดีครับ ท่านนายก
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะ
ระหะ ให้นำมาถ่ายออนบ่เดี๋ยวนี้
โต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
เอา มาได้บัดนี้พี่น้อง
นี่
มาแถม
นี่ลำห้วยด่างเดียวครับ
โต
เอา มาแถมสมภารเด้อ
ลำห้วยเลี้ยง
เว้าผิดเว้าถืกขออภัย ข่อย
ลำห้วยเลี้ยงชีพของบ้านเทอดไทยบ้านยางบ่อนะครับ นี่ลำห้วย
เอามาอีกแล้วผู้แรก พ่อทองดี พี่มีเงิน 20 บาท ผู้ดีอาลาดมาบูชาธรรมมหาชาติ ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขเด้อพ่อเด้อ สาธุ เอามาอีกแน่ แม่วาสนา ผู้ดีอาลาดพร้อมเงิน 20 บาท มาบูชาธรรมในลำมหาชาติ ขอให้แม่วาดอยู่เย็นเป็นสุขเด้อ
ท่านผู้ใหญ่สิแก่พราหมณ์ไปไส
ร่ำๆ รวยๆ เด้อแม่เด้อ เอามาอีกแล้ว
อันนี้ชื่อแท้เลยว่านางพุทธดี
ผู้ดีอาลาดรูปหล่อบักขนาด มาบูชาธรรม
ชื่อเราก็ชื่อพุทธดีนะครับผู้นี้
พี่น้องเออ ขอให้สุขภาพแข็งแรง รุ่งเรืองในการงานเด้อพ่อเด้อ สาธุ
จากความเท่ากองกับกัน
มาอีกแล้ว แม่สุขผู้ดีอาลาดพร้อมเงิน 20 บาท มาบูชาธรรมในลำมหาชาติ ขอให้แม่เจริญรุ่งเรืองนะแม่เด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ เด้อแม่เด้ อ สาธุ
คน
เอามาอีกแล้ว พ่อยงรูปหล่อบักขนาด
ไปด้านหน้าด้วยครับ
20 บาทมาบูชาธรรมในลำมหาชาติ ขอให้พ่อยงอยู่เย็นเป็นสุขเด้อพ่อเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ เด้อพ่อเด้อ สาธุ มาอีกแล้ว แม่นุชแสงสีแสง ผู้ดีอาจหลาด พร้อมเงิน 20 บาท มาบูชาธรรมในลำมหาชาติ ขอให้แม่นุชสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ เด้อแม่เด้อ สาธุ มาอีกแล้ว แม่ปานี คำน้อย ผู้ดีอาจหลาด พร้อมเงิน 20 บาท มาบูชาธรรมในลำมหาชาติ ขอให้แม่เจริญรุ่งเรืองเด้อแม่เด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ เด้อแม่เด้อ
ครับ หลังจากนี้ไปก็จะเชิญผะเหวดเข้าเมืองนะครับ
มาอีกแล้ว อีหมอสำ
นี่ครับ แห่ผ้านี่เข้าไปในบ้าน
สำเร็จ ตัวผู้ดีอาจหลาดเด้อ
หลังจากนั้นก็
พร้อมเงิน 20 บาท มาบูชาธรรมในลำมหา
ช่วงแสดงธรรมก็อยู่ช่วงเช้าของมื้ออื่นนะครับ
ขายเตาให้ได้ ขายถ่าน
ประมาณ
บ่ทันมีดอก ขาย
6 ทุ่มขึ้นไป
ขายก็มี ขอให้ร่ำรวยๆ เด้อ ขอให้คนมาซื้อหลายๆ สาธุ
พระกษัตริย์เจ้า ตั้งอกจึง
เอามาอีกแล้ว แม่พรคนสวยอาจหลาด พร้อมเงิน 50 บาท มาบูชาธรรมในลำมหาชาติ ขอให้แม่เจริญรุ่งเรืองเด้อแม่เด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ เด้อแม่เด้อ สาธุ มาอีกแล้ว แม่หมวยผู้ดีอาจหลาด พร้อมเงิน 20 บาท มาบูชาธรรมในลำมหาชาติ ขอให้แม่หมวยร่ำๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงเด้อ คิดสิ่งใดขอให้ได้สมมุ่งมาดปรารถนาเด้อแม่เด้อ สาธุ มาอีกแล้ว แม่แว่ผู้ดีอาจหลาด พร้อมเงิน 20 บาท มาบูชาธรรมในลำมหาชาติ ขอให้แม่แว่ร่ำๆ รวยๆ เด้อแม่เด้อ สุขภาพแข็งแรง สาธุ มาอีกแล้ว แม่แอ๋วผู้ดีอาจหลาด พร้อมเงิน 20 บาท มาบูชาธรรมในลำมหาชาติ ขอให้แม่แอ๋วเจริญรุ่งเรือง ขายของดีๆ นะแม่เด้อ สาธุ มาอีกแล้ว แม่พรผู้ดีอาจหลาด พร้อมเงิน 20 บาท มา 30 บาท มาบูชาธรรมในลำมหาชาติ ขอให้แม่ร่ำๆ รวยๆ เด้อแม่เด้อ สาธุ
มัวพ่อมัวสีนา
เอามาอีกแล้ว
เศรษฐีและถวยกาพ่อ
อ้ายบุญเลี้ยงเขตกลาง ผู้ดีอาจหลาด พร้อมเงิน 20 บาท มาบูชาธรรม ขอให้เจ้ากรรมนายเวร เอา คันเจ้ากรรมนายเวรรับรู้แล้ว ก็ขอให้คันมีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ มีสุขขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นเด้อ สาธุ
บริเวณแต้มสมภารนะครับ ในที่พระคุณเจ้ากำลังเทศน์
แม่อนงแก่นนาคำผู้ดีอาจหลาด พร้อมเงิน 20 บาท มา
ผะเหวดเข้าเมือง
ในลำมหาชาติ ขอให้ร่ำรวยๆ เด้อแม่เด้อ สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดขอได้สมมุ่งมาดปรารถนาเด้อแม่เด้อ สาธุ มาอีกแล้ว แม่สวีวันผู้ดีอาจหลาด พร้อมเงิน 20 บาท มาบูชาธรรมในลำมหาชาติ ขอให้แม่ร่ำๆ รวยๆ เจริญเจริญเด้อแม่เด้อ สุขภาพแข็งแรง สาธุ ไปจู เอามาอีกแล้ว แม่จูผู้ดีอาจลาดพร้อมเงิน 20 บาท มาบูชาธรรมในลำมหาชาติ ขอให้แม่จูเจริญรุ่งเรืองเด้อแม่ ร่ำๆ รวยๆ เด้อแม่เด้อ สุขภาพแข็งแรง สาธุ มาอีกแล้ว แม่นงรักสนองเดช
เอาครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
มาบูชาธรรมใน
ไปพ้อกันตอนแห่ครับพี่น้อง
ขอให้แม่เจริญรุ่งเรือง ร่ำๆ รวยๆ เด้อแม่เด้อ คิดสิ่งใดขอให้ได้